คุณกำลังรับฟังนิยายเสียงสุดลึกลับ และ น่าตื่นเต้น เมื่อมิลินและดาวต้องเผชิญกับเสียงปริศนาที่ชาวบ้านหายไปอย่างลึกลับ เสียงนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ แล้วไปฟังเรื่องราวเต็มๆกันเลยค่ะ ฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นช้าๆเหมือนม่านของวันใหม่ แต่ริมคลองปากพนังยังคงเต็มไปด้วยความเงียบสงัด และความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าถึงกระดูก ทีมข่าวและตำรวจที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ต่างรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนักอึ้ง ที่ไม่เหมือนเคย ดาวเดินอย่างระมัดระวังไปตามพงหญ้าริมคลอง มือของเธอสั่นเล็กน้อยจากความตื่นเต้นและกังวล เธอค่อยๆส่องหาอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญ นั่นไง มีอะไรขาวๆอยู่ในโคลนน่ะ ดาวร้องเบาๆ พลางเอื้อมมือไปดึงของชิ้นนั้นขึ้นมา สิ่งที่อยู่ในมือดาว คือรองเท้าผ้าใบสีขาวข้างหนึ่ง ที่มีคราบโคลนเปื้อนอย่างหนัก พื้นรองเท้ามีรอยคราบน้ำและเศษใบไม้ติดอยู่บ่งบอกว่ามันจมอยู่ในน้ำมานานหลายวันแล้ว เจอแล้วรองเท้าผ้าใบของพี่แพร ดาวพูดเสียงสั่นเครือน้ำตาคอเบ้า ในตอนนั้นก่อนและภานุที่เดินตามมารีบเข้ามาดูรองเท้าข้างนี้อย่างรวดเร็ว ไม่ผิดแน่ รองเท้านี้ต้องเป็นของพี่แพรแน่นอน ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มือเขาแตะไปที่รองเท้าอย่างระมัดระวัง ภานุหันไปสั่งทีมงานข่าว และเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือจากรองเท้าคู่นี้ไปตรวจด่วนที่สุด เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นเจ้าของรองเท้า และดูว่ามี ดี เอ็น เอ ของคนอื่นด้วยหรือไม่ ความเงียบปกคลุมรอบตัวพวกเขาทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การหายตัวไปธรรมดา รองเท้าคู่นี้เป็นเบาะแสที่ชัดเจน ว่าเรื่องราวของพี่แพรกำลังมีอะไรบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรงมาก เราต้องทำงานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกนาทีมีค่า ภานุเน้นเสียง ในขณะที่ทีมข่าวและตำรวจเริ่มแบ่งหน้าที่กันทำงาน ดาวและมิลินก็มองกันด้วยความมุ่งมั่น เราต้องช่วยกันหาคำตอบให้ได้ มิลินพูดอย่างตั้งใจ ฟ้าสีส้มเรือเรือเริ่มทาบทับกับเงาของต้นไม้ริมน้ำ สายลมพัดผ่านพงหญ้าเบาๆ คล้ายเสียงเรียกบางอย่างจากคลองที่รอให้ใครสักคนออกตามหา และฟังเสียงนั้นให้ได้ แต่การตามหาความจริงในครั้งนี้ จะพาพวกเขาไปเจอกับเรื่องที่ซ่อนลึกกว่าที่คิด หลังจากรองเท้าผ้าใบสีขาวถูกส่งไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจ ภานุและกรไม่ได้รอให้เวลาผ่านไปนาน พวกเขารีบเดินทางไปยังจุดที่อาจเป็นจุดสำคัญในคดีนี้ แยกถนนที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ กล้องวงจรปิด ตรงนั้นน่ะอาจช่วยเราได้ ภานุพูดกับกรขณะยืนมองหน้า จอภาพวงจรปิดในห้องควบคุม ภาพบนจอมอนิเตอร์เริ่มแสดงให้เห็นภาพเคลื่อนไหวของถนนในช่วงเวลาต่างๆตั้งแต่ค่ำคืนจนถึงรุ่งสาง ภาพชัดเจนพอที่จะเห็นรถและคนที่ผ่านไปมา นี่ไงรถคุณแพรขับผ่านแยกนี้ประมาณตีหนึ่ง โตรุ่นพี่ของภานุและกร ตำรวจสายสืบชี้ไปที่จอภาพ มีคนตามหลังมา มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งดูเหมือนจะตามติดมาตลอดทางเลย โตเสริมอย่างมีน้ำหนัก ภานุและกรมองหน้ากันอย่างจริงจัง มอเตอร์ไซคันนี้ทะเบียนไม่ชัดเจน แต่เสื้อคลุมและหมวกกันน็อกคุ้นๆนะ เหมือนจะเป็นคนในหมู่บ้านนี้ กรพูดอย่างมั่นใจ เขาอาจรู้ว่า แพรกำลังไปไหน และอาจเป็นคนที่เกี่ยวกับการหายตัวไป ภานุบอก เราต้องออกหมายค้น แล้วหมายจับคนที่น่าสงสัยชุดนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่เขาจะหนีไปไหน ก่อนตัดสินใจทันที ในขณะเดียวกัน ดาวและมิลินที่อยู่ข้างนอกกำลังพูดคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้น มีใครเห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆบ้างไหมคะ มิลินถามเสียงนุ่ม มีเสียงรถ มอเตอร์ไซค์ผ่านไปทางคลองหลายครั้งในคืนนั้น ชาวบ้านคนหนึ่งตอบ เหมือนกับว่าใครบางคนกำลังตามหา หรือหลบซ่อนอะไรอยู่แน่ๆเลย ดาวเสริม บรรยากาศที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยความระแวงและความหวาดกลัวที่คืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ภานุถอนหายใจอย่างหนัก คดีนี้ไม่ได้ง่ายๆเหมือนที่คิดไว้ เราต้องรวบรวมข้อมูลให้มากที่สุด และเราต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไป ก่อนย้ำ เสียงจากคลองยังคงดังเบาๆ อยู่ในใจของทุกคน พร้อมกับรอยเท้าที่ยังคงเป็นปริศนา ค่ำคืนของวันนั้นเอง ยังคงเงียบสงัด ต่างจากบรรยากาศตึงเครียดในห้องสืบสวน ที่สถานีตำรวจ ภานุ กร โต มิลิน และดาว รวมตัววางแผนและแบ่งหน้าที่ในการค้นหาความจริง เรา มีเบาะแสจากกล้องวงจรปิดและรองเท้าผ้าใบที่พบริมคลอง แต่ยังมีอะไร ที่มันไม่ชัดเจนอะ ภานุพูดอย่างหนักใจ เสียงจากชาวบ้านก็เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ไม่ได้ยืนยัน เราต้องลงพื้นที่จริงอีกครั้ง ก่อนเสนอ คืนนี้ฉันจะไปดูคลองยามค่ำ เผื่อจะเจออะไรที่ชาวบ้านไม่ได้บอก มิลินบอกเสียงนิ่ง ดาวพยักหน้า ลินจะไปกับดาว เราต้องช่วยกันให้เต็มที่ ก่อนที่จะแยกย้าย ภานุ ตบท้าย ระวังตัวด้วยนะ อย่าประมาทกันล่ะ คืนนั้นที่ริมคลองในความมืด ดาวและมิลินเดินอย่างระมัดระวัง เสียงน้ำไหลเบาๆและเสียงจิ้งหรีดดังประปราย เสียงกระซิบลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ทันใดนั้น ดาวหยุดเดินและชี้ไปที่พุ่มไม้ ได้ยินไหม เสียงเหมือนมีใครกระซิบอยู่ตรงนั้น มิลินพยายามฟังอย่างตั้งใจ แต่ก็ได้ยินแค่เสียงลมและใบไม้ขยับ เราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า มิลินพูดพร้อมหยิบไฟฉายขึ้นส่อง ขณะที่เข้าใกล้พวกเธอพบขวดแก้วเก่าๆขวดหนึ่ง วางอยู่ใต้พุ่มหญ้า มีข้อความขีดเขียนด้วยปากกาหมึกจางเลือน นี่มันโน้ตหรือเปล่า ดาวพูด มิลินหยิบขึ้นมาดูอย่างระมัดระวัง ข้อความนั้นเขียนว่า อย่ามายุ่ง ถ้าไม่อยากเจ็บตัว สองสาวจ้องหน้ากันอย่างตกใจ นี่ไม่ใช่แค่การหายตัวไปธรรมดาแล้วล่ะ มิลินกระซิบ กลับมาที่สถานีตำรวจ ภานุและกรกำลังรวบรวมข้อมูล เพื่อออกหมายค้นกลุ่มเป้าหมาย คนที่ตามรถพี่แพรอาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปริศนา ยังมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลัง กรบอก ภานุพยักหน้า เราต้องเปิดโปงทั้งหมดนี้ให้ได้ คืนวันนั้น เสียงเรียกจากคลองดังกึกก้อง ในความมืด และรอยเท้าริมคลองยังคงปริศนา ที่รอคอยการไขคำตอบจากทุกคน สายลมจากคลองแรงกว่าทุกวัน น้ำในคลองนิ่งผิดปกติ แสงไฟจากบ้านเรือนริมตลิ่งสะท้อนบนพื้นน้ำ เป็นริ้วสีส้มหม่นๆ ดาวและมิลินยังคงพักอยู่บ้านยายจันกับทีมข่าวอีกกลุ่มที่ยังไม่กลับกรุงเทพ เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าการหายตัวไปของพี่แพรยังไม่มีคำตอบ หลังอาหารเย็น ดาวเดินออกมาสูดลมหน้าบ้านริมคลองเพียงลำพัง ท้องฟ้าสีหม่นทำให้บรรยากาศชวนอึดอัด เธอหลับตาฟังเสียงธรรมชาติ จนกระทั่งเสียงเครื่องเรือยนต์แล่นผ่านมา จากทางโค้งคลอง เธอลืมตาขึ้นทันที แต่เสียงที่เห็นทำให้หัวใจของเธอเกือบหยุดเต้น เรือหางยาวลำนั้นแล่นสวนกระซิบ ขึ้นมาเองโดยไม่มีคนขับ ใบพัดยังคงหมุน เสียงเครื่องยนต์ยังคงดัง แต่เบาะว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่บนเรือเลยแม้แต่คนเดียว ดาวยืนตัวแข็งทื่อ ร่างกายชาไปหมด เธอหันไปเรียกมิลินเสียงสั่น แต่ก่อนจะได้พูดอะไร เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากฝั่งคลองที่มืดมิด มิลิน ดาว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน พอให้ทั้งสองคนหันควับไปพร้อมกัน ใครเรียกชื่อเรา มิลินถามอย่างหวาดระแวง มือกำไฟฉายแน่น เสียงผู้หญิงคนนั้นเหมือนเสียงพี่แพรเลย เสียงนั้นไม่ได้ดังมาอีก แต่เรือเปล่าลำนั้นกลับวิ่งมาจอดนิ่ง สนิทอยู่ที่หน้าบ้านของยายจันพอดี ราวกับมีคนบังคับให้มันมาอยู่ตรงนี้ ทั้งสองไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เรือ ราวกับมันพาอะไรบางอย่าง เข้ามาที่ไม่ใช่คน แต่เป็นคำเตือน นี่มันเรือลำเดียวกับในคลิปของพี่แพรเลย มิลินพูดเสียงแผ่ว สีหน้าซีดเผือด คลิปสุดท้ายที่ไฟดับตอนที่พี่แพรลงเรือนะ ดาวถาม มิลินพยักหน้า แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แผ่วกว่าเดิม แต่เศร้าสะเทือนใจ ช่วยด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ เสียงเงียบลง ไม่มีใครตอบกลับ เสียงเรือดับสนิทเช่นกัน ไฟในบ้านที่กระพริบวูบวาบชั่วขณะ ก่อนกลับมาสว่างเหมือนเดิม ดาวกั้นน้ำลายหันไปหามิลิน พี่แพรยังอยู่ และเธอกำลังรอให้เราหาให้เจอ ตัดมาที่เช้าของวันรุ่งขึ้น เสียงเรือหางยาวจากตลาดเช้าทำให้มิลินสะดุ้งตื่น เธอลุกขึ้นมาด้วยสีหน้าอิดโรยเพราะเมื่อคืนแทบไม่ได้นอน ภาพเรือเปล่าที่ลอยมาจอดหน้าบ้านยังติดตา และเสียงของพี่แพรดังแว่วออกมาจากความมืด ก็ยังคงก้องในหัวของเธอ ดาวถือกล้องถ่ายภาพเดินเข้ามาในครัว เธอไม่พูดอะไร นอกจากยื่นกล้องให้มิลินดู เมื่อคืนเราถ่ายติดอะไรบางอย่างไว้ มิลินขมวดคิ้วทันที รับกล้องมาดูอย่างระมัดระวัง ในภาพที่ดาวถ่ายจากริมหน้าบ้าน เห็นเรือเปล่าลำนั้นจอดนิ่งในคลอง และมีเงาบางอย่างยืนอยู่ที่หัวเรือ เป็นเงาร่างของผู้หญิงผมยาว สวมเสื้อเชิ้ตขาว แต่หน้าเบลอ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนี่ มิลินพึมพำ แต่ในภาพมีนะ ดาวพูดเบาๆ เราไม่ได้เป็นคนถ่ายรูป ฉันเป็นคนถือกล้องเอาไว้เฉยๆ แต่ภาพมันถูกบันทึกอัตโนมัติ ภานุและกรได้ยิน ก็เข้ามาหาทั้งสองพอดี ทั้งภานุและกรมองภาพในกล้องแล้วต่างเงียบไปครู่ใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่ภาพลวงตานะ กรเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่น เราต้องกลับไปที่จุดนั้นอีกครั้ง ค่ำของวันนั้น ทีมข่าวพร้อมกล้องถ่ายกลางคืนไฟฉายและเครื่องมือทุกอย่างเตรียมเอาไว้ ไปที่จุดที่เรือเปล่าจอดเมื่อคืน ทุกคนต่างระวังตัวมากขึ้น ไม่มีใครกล้าเล่นตลก เพราะลึกๆทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังรอการเปิดเผย กล้องอินฟราเรดเริ่มทำงาน มิลินและดาวเดินถือเครื่องบันทึกเสียง เดินเลียบพงหญ้าริมคลอง เงียบจนได้ยินแต่เสียงลมหายใจของตัวเอง จากนั้นเสียงหนึ่งก็ลอดผ่านเครื่องบันทึกเสียง มาตรงนี้ ข้างต้นลำพู เสียงแหบพากย์ของผู้หญิงดังขึ้นในหูฟัง แบบที่ไม่มีใครพูด ทุกคนหันไปทางต้นลำพู ที่ยืนอยู่ริมตลิ่งแผ่กิ่งโน้มลงมาเหนือคลองอย่างเงียบงัน ใต้โคนต้นไม้มีดินที่ถูกแหวกไว้บางส่วนเหมือนมีคนขุด หาอะไรบางอย่าง ก่อนรีบเข้าไปขุดทันที มือของเขาไปสัมผัสกับบางอย่าง แข็ง เย็นและเปียกชื้น เขาดึงโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งขึ้นมา หน้าจอเต็มไปด้วยโคลนและเริ่มขึ้นรา แต่พอเสียบสายชาร์จกับแบตสำรอง ไฟหน้าจอกลับตื่นขึ้นมาแบบกระพริบกระพริบ เครื่องพี่แพรนี่ ดาวกระซิบ ภานุรับเครื่องมาดูทันที แววตาเปลี่ยนเป็นจริงจัง ในเครื่องนี้อาจมีคำตอบทุกอย่างที่เราตามหา หลังจากภานุได้มือถือของพี่แพรมา เขารีบถอดซิมการ์ดและเสียบเข้ากับเครื่องอ่านทันที มิลินยืนอยู่ข้างๆ พยายามชะเง้อดูหน้าจออย่างตื่นเต้น แต่เธอดันเหยียบสายไฟกล้องของดาวเข้าอย่างจัง พรึบ อุ๊ย เฮ้ยลิน สายหลุดหมดแล้ว กล้องที่กำลังบันทึกกลางคืน ก็ดับพรึบ ไฟฉายกระพริบวูบจนบรรยากาศริมคลองมืดลงอย่างกระทันหัน ขอโทษ ขอโทษ เท้ามันไวไปหน่อยเลยไปเกี่ยวกับสายไฟ มิลินรีบหยิบทุกอย่างขึ้นมา สีหน้ากึ่งขอโทษกึ่งขำตัวเอง นี่ถ้าผีออกมาจริงๆแล้วก็ฉันโดนหลอกตายไปแล้ว เพราะเธอนั่นแหละมิลิน ดาวพูดแต่ก็อดขำไม่ไหว ก่อนถอนหายใจแล้วช่วยต่อสายไฟใหม่ ส่วนภานุจับมิลินมานั่งห่างกล้อง และเปิดดูข้อมูลในซิมอย่างตั้งใจ มีข้อความเสียงอันนึงส่งมาหลังพี่แพรหายตัวไปแค่วันเดียวเอง ภานุพูดพลางเปิดเสียงให้ทุกคนได้ฟัง เสียงผู้หญิงสั่นเครือดังขึ้นในความมืด ถ้ามีใครฟังอยู่ ช่วยด้วย ฉันอยู่ที่บ้านหลังเก่า ตรงปากคลองที่ไม่มีใครอยู่ ฉันไม่รู้ว่าใครจับฉันมา แต่ฉันเห็นเรือ เรือลำนั้นมันไม่มีคนขับ แต่มันลอยมาเอง เสียงนั้นขาดหายไป ก่อนจะจบด้วยเสียงกระซิบเบาๆว่า อย่าไว้ใจใคร คนที่อยู่ใกล้ตัวเธอ ทันใดนั้น ไฟฉายในมือมิลินก็กระพริบอีกครั้ง ก่อนที่จะดับวูบ เธอกรีดร้องเบาๆ แล้วหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แต่ลื่นล้มหน้าคะมำลงไปในพงหญ้าเปียกๆ ข้างตลิ่ง จนหน้าทิ่มโคลน มิลิน ดาวร้อง โอ๊ย ใครขุดหลุมไว้แถวนี้ โคลนเต็มตัวไปหมดเลย มิลินบ่นงึมงำในขณะที่ภานุและกรพยายามกั้นขำ ภานุพามิลินไปล้างหน้า แต่มิลินหยิบอะไรบางอย่างติดมือขึ้นมาจากโคลนด้วย มันคือพวงกุญแจหมีตัวเล็กๆ เธอมองมันและขมวดคิ้ว อันนี้ของพี่แพรนี่ ลินเคยเห็นอยู่ตรงกระเป๋าเป้ของพี่แพรค่ะ ภานุลัดไปดูและพยักหน้า มี ดี เอ็น เอ แน่ แบบนี้อาจช่วยได้อีกทางนะ ก่อนมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ถ้าพี่แพรเคยมาอยู่แถวนี้แล้วก็แปลว่าอาจจะอยู่แถวนี้จริงๆ เราต้องไปบ้านร้างปากคลองให้ได้ หลังจากนั้นท้องฟ้าเปลี่ยนสีแสงอ่อนๆ วันใหม่สาดส่อง ทุกคนเดินไปเจอกับบ้านไม้เก่าอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางเสียงกรอบแกรบของกิ่งไม้และใบหญ้าที่ถูกเหยียบย่ำ ตรงนี้แหละ ดูสิ รอยเท้านี้มันยังสดมาก ร่องรอยเดินถี่จนเห็นได้ชัดเลย มิลินชี้ไปที่พื้นดินหน้าบ้านที่ถูกบดอัดจนเป็นทาง ก่อนหยิบกิ่งไม้เล็กๆมากั้นบริเวณรอยเท้า พร้อมกับเงยหน้ามองรอบๆด้วยสายตาระแวดระวัง มิลินเดินสะดุดก้อนหินจนเกือบล้ม โอ๊ย เฮ้ย ทำไมฉันซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ย เธอทำท่าโมโหตัวเอง แต่ก็รู้สึกเขินๆ ดาวมองเธอด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น ลิน เธอนี่ทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดเกินไปนะเนี่ย จู่ๆ เสียงลมพัดแรงขึ้น ผสมกับเสียงเรือที่ลอยผ่านคลองใกล้ๆ อย่างเงียบๆ แล้วในความเงียบก็ดังขึ้น เสียงเรียกชื่อแผ่วเบาจากที่ไกลๆ แพร แพร เสียงนั้นเหมือนลอยอยู่ในอากาศ พัดผ่านสายลมและแสงแดดยามบ่าย ทุกคนหยุดเดิน หันไปตามเสียงด้วยความตกใจและตั้งใจ รู้สึกยังไงบ้าง ภานุถามมิลินด้วยน้ำเสียงนิ่ง เหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่จบ มิลินตอบเสียงเบา แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความหวัง มิลินก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เราใกล้จะเจอคำตอบแล้วค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องพาพี่แพรกลับมาให้ได้ ขณะที่ทุกคนและทีมงานก้าวเดินต่อไป เสียงเรียกชื่อนั้นคงก้องอยู่ในใจ เหมือนดังเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนไม่ยอมแพ้ บรรยากาศรอบๆตัวค่อยๆเปลี่ยนไปจากความเงียบเหงา กลายเป็นความหวังที่สดใส ท่ามกลางความลึกลับ ให้พวกเขาได้ค้นพบ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วร่วมตามหาพี่แพรกันได้ใน อี พี หน้าค่ะ กับมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ